ในโลกที่กำลังเร่งเข้าสู่พลังงานสะอาด การผลิตเทคโนโลยีขั้นสูง และระบบป้องกันประเทศยุคใหม่ ทรัพยากรธรรมชาติประเภทหนึ่ง ได้กลายเป็นสิ่งที่ทรงพลัง และมีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์อย่างเงียบๆ นั่นคือ แร่หายาก หรือ rare earth elements ขณะที่สายตาส่วนใหญ่จับจ้องไปยังเหมืองขนาดใหญ่ในประเทศจีน การล่าหาแหล่งแร่กลับขยายออกไปไกลกว่านั้น ลึกเข้าไปในแอฟริกา ที่ซึ่งจีนกำลังใช้นโยบาย เงินทุน และยุทธศาสตร์ เพื่อเข้าถึงแหล่งแร่ใหม่ทั่วทวีป ทำไมแอฟริกาจึงมีความสำคัญในสมรภูมิแร่หายาก แอฟริกามีแหล่งแร่หายากที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในโลก แต่ยังไม่ได้ถูกใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ในประเทศอย่างมาลาวี แอฟริกาใต้ นามิเบีย แทนซาเนีย และบุรุนดี สำหรับจีน นี่คือโอกาสในการขยายห่วงโซ่อุปทานด้านต้นน้ำ ไปไกลกว่าการผลิตภายในประเทศของตนเอง รวมถึงการล็อกสัญญาในราคาถูก และเงื่อนไขที่เป็นประโยชน์ก่อนที่คู่แข่งรายอื่นจะเข้ามา ในเวลาเดียวกัน ชาติแอฟริกันเหล่านี้เห็นโอกาสในด้านการลงทุน โครงสร้างพื้นฐานและรายได้จากการส่งออก แม้พวกเขาอาจยังไม่มีอำนาจควบคุม หรือไม่ได้ประโยชน์เต็มที่จากการแปรรูปแร่ในประเทศของตนเองก็ตาม แนวทางของจีนไม่ได้เป็นเพียงแค่การซื้อแร่เท่านั้น แต่เป็นการดำเนินนโยบายโดยรัฐ การลงทุนระยะยาว และการผสานห่วงโซ่อุปทานอย่างเป็นระบบ งานวิจัยทางวิชาการชี้ว่า ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันสิบแปด นโยบายสาธารณะของจีนเกี่ยวกับแร่หายาก ได้พัฒนาไปผ่าน ห้า ช่วงสำคัญ จากการสนับสนุนการผลิตต้นน้ำ ไปสู่การพัฒนาอุตสาหกรรมปลายน้ำ ไปจนถึงการควบคุมของรัฐ และการจำกัดการส่งออกอย่างเข้มงวด ในระดับโลก จีนได้ส่งออกเงินทุน บริษัท และสัญญาเข้าสู่ภาคเหมืองในแอฟริกา โดยมักเชื่อมโยงโครงการโครงสร้างพื้นฐานเข้ากับสิทธิการทำเหมือง นั่นหมายความว่า จีนไม่ได้เพียงแค่ขุดแร่เท่านั้น แต่ต้องการควบคุมกระบวนการแปรรูปและการผลิตทั้งหมด ในห่วงโซ่มูลค่า แทนที่จะปล่อยให้ผู้อื่นได้ประโยชน์จากแร่ดิบเท่านั้น ทำไมยุทธศาสตร์นี้ถึงได้ผลนัก มีปัจจัยสำคัญคือ หนึ่ง จีนได้เปรียบจากการเป็นผู้เริ่มต้นก่อน โดยการลงทุนในเหมืองและเทคโนโลยีแยกแร่หายาก ในช่วงที่ประเทศอื่นยังไม่เห็นคุณค่า สอง ยอมรับต้นทุนแรงงานและสิ่งแวดล้อมที่ต่ำกว่าในช่วงแรก ทำให้ราคาถูกและคู่แข่งสู้ไม่ได้ สาม การถือครองแหล่งแร่ในต่างประเทศช่วยลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาแหล่งแร่ในประเทศของตนเอง สี่ ในมิติภูมิรัฐศาสตร์ การควบคุมแหล่งแร่และห่วงโซ่อุปทานทำให้จีนมีอำนาจต่อรองในเทคโนโลยี การป้องกันประเทศและการค้าโลก สำหรับแอฟริกา การหลั่งไหลของการลงทุนจากจีนในภาคแร่หายากถือเป็นโอกาส แต่ก็เต็มไปด้วยคำถามใหญ่เช่นกัน งานวิจัยชี้ว่า การลงทุนโดยตรงจากจีนเร่งการใช้ทรัพยากรอย่างรุนแรงในประเทศที่มีกลไกการบริหารจัดการอ่อนแอ โดยเฉพาะในที่ที่สถาบันทางการเมืองไม่เข้มแข็ง นักวิเคราะห์บางรายเตือนว่า หากไม่มีการเพิ่มมูลค่าในประเทศ เช่น การแปรรูป หรือการผลิตแม่เหล็กถาวร หลายประเทศในแอฟริกาอาจกลายเป็นเพียงผู้ส่งออกแร่ดิบ และพลาดโอกาสยกระดับอุตสาหกรรมของตนเอง คำถามสำคัญจึงคือ แอฟริกาจะสามารถยึดครองห่วงโซ่มูลค่าได้จริงหรือไม่ หรือจะยังคงอยู่ในจุดที่ขายวัตถุดิบ ขณะที่ผู้อื่นเก็บเกี่ยวผลกำไร ยุทธศาสตร์เหมืองของจีนในระดับโลก มันผสมผสานแนวทางหลายอย่างเข้าด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง ข้อตกลงแลกทรัพยากรกับโครงสร้างพื้นฐาน การลงทุนในถนน รถไฟ หรือโรงไฟฟ้า แลกกับสิทธิการทำเหมือง สอง สัญญาระยะยาว เปิดทางให้บริษัทจีนได้รับเงื่อนไขที่เป็นประโยชน์ บางครั้งอาจกระทบอำนาจต่อรองของประเทศเจ้าของแร่ สาม การมุ่งสู่ปลายน้ำ จากการขุดไปสู่การแปรรูป และการผลิตชิ้นส่วนเทคโนโลยี เพื่อให้จีนครองส่วนแบ่งมูลค่าที่สูงกว่า ยุทธศาสตร์ของจีนในต่างประเทศเชื่อมโยงโดยตรงกับการแข่งขันระดับโลก ด้านเทคโนโลยี การเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาด และการเตรียมพร้อมทางการทหาร เมื่อจีนควบคุมแร่และกระบวนการแปรรูปรวมถึงกฎเกณฑ์การส่งออก จีนก็จะมีอำนาจต่อรองในระดับภูมิรัฐศาสตร์ โดยเฉพาะเมื่อประเทศอื่นพึ่งพาห่วงโซ่อุปทานของจีนอย่างมาก สำหรับประเทศคู่ค้าในแอฟริกาและผู้เล่นรายอื่นในเวทีโลก การแข่งขันนี้ไม่ใช่เพียงเศรษฐกิจ แต่เป็นยุทธศาสตร์ คำถามคือ ใครเป็นคนกำหนดเงื่อนไข ใครเก็บเกี่ยวมูลค่า และใครควบคุมจุดคอขวดของระบบโลก หากแอฟริกาต้องการได้รับประโยชน์มากที่สุดจากแหล่งแร่หายากของตนเอง นโยบายสำคัญที่ต้องดำเนินการมีดังนี้ หนึ่ง เสริมสร้างธรรมาภิบาล ความโปร่งใสและมาตรการสิ่งแวดล้อม สอง ส่งเสริมการเพิ่มมูลค่าในประเทศ เช่น การแปรรูป หรือการผลิตแม่เหล็กถาวร สาม กระจายพันธมิตรการลงทุนเพื่อลดการพึ่งพาผู้ลงทุนรายเดียวมากเกินไป สำหรับจีน ยุทธศาสตร์นี้ดูเหมือนจะยังคงดำเนินต่อไป และอาจขยายลึกขึ้นในอนาคต ในขณะที่ประเทศอื่น ๆ ก็กำลังเร่งลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาห่วงโซ่อุปทานของจีน สุดท้ายแล้ว สงครามแร่หายาก คือการทดสอบว่า ใครจะชนะในสมรภูมิต้นน้ำ และใครจะชนะในสนามปลายน้ำ จีนได้ทำให้แอฟริกาเป็นแนวรบสำคัญในยุทธศาสตร์แร่หายากระดับโลก ทั้งในด้านการขุด การแปรรูป และการสร้างห่วงโซ่ที่หล่อเลี้ยงเทคโนโลยีและอำนาจแห่งอนาคต คำถามสำหรับแอฟริกา ประเทศผู้ผลิตแร่และโลก คือ ผู้ส่งออกแร่ดิบจะยังคงอยู่ที่จุดต่ำสุดของห่วงโซ่มูลค่าต่อไป หรือจะก้าวขึ้นมาครองจุดศูนย์กลางแห่งมูลค่า นี่คือเกมเดิมพันครั้งใหญ่ เพราะในสงครามแร่หายากครั้งนี้ ผลลัพธ์ไม่ได้ตัดสินแค่ว่าใครขุดแร่ แต่จะตัดสินว่าใครจะควบคุมอนาคตของเทคโนโลยี